เปิดศักราชใหม่ BWF ประกาศอันดับโลกล่าสุด วิวกุลวุฒิ ก่อนลุยยาวปี สองพันยี่สิบหก การแข่งขันแบดมินตันฤดูกาล สองพันยี่สิบหก เปิดฉากอย่างเป็นทางการเริ่มด้วยมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก มาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบหก รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ หนึ่งพัน ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ล่าสุดจากการประกาศอันดับคะแนนล่าสุดของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF เมื่อวันอังคารที่ หก มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นสัปดาห์ที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบหก วิว กุลวุฒิวิทิตสารมี เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนรั้งมือสองของโลก โดยนักแบดมินตันชายวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นรองเพียงฉียู่ฉีนักตบลูกขนไก่มือหนึ่งโลกชาวจีน ที่มีคะแนนสะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่สิบเจ็ด คะแนน ยังมีโอกาสที่จะทวงมือหนึ่งโลกคืน หลังมีแต้มตาม หลัง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คะแนน สำหรับปีที่ผ่านมา วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทย สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักกีฬาชายเดี่ยวไทยคนแรกที่ก้าวขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนครองต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ อันดับโลกของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ประเภทชายเดี่ยว ฉียู่ฉี จีน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่สิบเจ็ด คะแนน กุลวุฒิวิทิตสาร ไทย เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน แอนเดอร์ แอนทอนเซน เดนมาร์ก เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยสิบสาม คะแนน โจนาธาน คริสตี้ อินโดนีเซีย แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คะแนน หลี่ชื่อเฟิง จีน แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คะแนน โจเทียนเฉิน ไต้หวัน เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คะแนน คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คะแนน อเล็กลาเนีย ฝรั่งเศส เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบเอ็ด คะแนน โคไดนาราโอกะ ญี่ปุ่น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คะแนน โลเคียนยิว สิงคโปร์ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้า คะแนน